ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook 800 Robux ในราคา 120 บาทเท่านั้น
สุดยอด
ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะวันนี้เกม Battle Buddies นั่นเอง โอ้ ใช่เกมนี้อยู่ในเวอร์ชัน Testing นะครับ เป็นของ Super Professional Club โดยเกมนี้ดูภาพน่าเล่นนะ ดูมีความเป็นภาพการ์ตูน มีดอกไม้ มีน้องแรคคูน มีแอปเปิลแล้วก็มี ก้อนๆฟ้าๆ <laughs> ไม่รู้คืออะไร แต่เราลองเล่นดูก่อนแล้วกัน
คุณตาเป็นทูเรียลทูเรียลนะ
นี่พี่เข้ามาแล้ว
จะสูงจังเลย
มันบอกว่าอะไรอ่ะ พี่เห็นตัวเองหัวลอยได้
อ้าว
นี่คือมันบอกว่ากำลังเดินทางไปยัง
หัวลอยได้
tutorial นั่นเองอุ้ย ก็ยังเอารูปนี้เข้ามาน่ารักจริงๆเลย
อ้าว
Starting tutorial เราเริ่มเข้าสู่โหมดฝึกแล้วตอนนี้
เราไปเล่นด้วย
จากที่สังเกตนะฮะจะมีฐานเรานะ เป็นฐานอยู่ แล้วก็มีฐานของฝั่งศัตรู ลักษณะการเล่นหรือการวางด่านเนี่ยคล้ายกับ ถ้าบอกว่า Line Ranger Line Ranger เขาเรียกว่าแนวอะไรอะแนวสร้างฐาน แล้วก็ปล่อย unit ไปเรื่อยๆเหรอ และนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าด่านไงล่ะ มันจะมีบ้านคุณที่เป็นฐานแล้วก็มีฐานของศัตรู ลองมองไปรอบๆ map โดยการใช้ลูกศรและซูม และปุ่มซูมในหน้าจอ หรือคุณสามารถใช้เมาส์หรือลูกกลิ้งเมาส์ โอ้ใช้จอยได้ด้วยเหรอ หรือใช้ WASD แล้วก็ปุ่มลูกศรในคีย์บอร์ดได้ โอเค ถ้าพี่ใช้ WASD เห็นไหมเห็นไหม พี่ใช้ AD เลื่อนได้ และพี่ใช้ scroll เมาส์ในการซูมเข้าซูมออก ฉะนั้นพี่จะซูมออกให้สุดเนาะ โอเค ศัตรูมาแล้ว เราไม่มีตังค์ทำอะไรเลย ใช่ แล้วมันก็มีมอนเดินมานะ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมีเขาแหลมๆ ดอนนี่เหรอ มอนชื่อดอนนี่เหรอ ถ้าเราไม่หยุดมันไว้ มันจะทำลายฐานของเรา โอเค ให้เราลง buddy ไปโดยใช้โทเค็นนะ โอเค เราไปตัง175ใช่ไหมอันนี้ใช้150 เลือด 10 attack 7.5 speed 2.3 17 วิเรียกได้ทีหนึ่ง <laughs> หน้าตานายค่ะ หน้าตานายที่เป็นโมเดลมันไม่สัมพันธ์กัน แต่ไม่เป็นไรดอนนี่ เราเชื่อว่านายสามารถทำได้ ไม่ใช่ดิ ดอนนี่มันคือมอนนี่หว่า อันนี้มันคือโค บอกเตรียมตัวไว้จะมีอะไรสักอย่างเข้ามาแล้ว แต่ไม่เป็นไร ถ้าตังถึง110เมื่อไหร่พี่เสกน้องโคเพิ่มไปหนึ่งตัว แล้วก็ น้องดอนนี่ทำอะไรเราไม่ได้เลย บอสคิงดอนนี่ เลือด 93.6 ทำไมมีจุด6แถมมาด้วย แต่ไม่รู้นะ เราไม่สามารถดูเลือด ของตัวนี้ได้เลยเหรอ แต่ก็นั่นนะมันเป็นเวอร์ชัน testing เนาะ เรามีเลือดแค่10ฉะนั้นถ้าน้องคิงดอนนี่ต่อยเราทีเดียว3ก็น่าจะทนได้สัก4ฮิตละมั้ง เอากระเด็นไปเลย เฮ้ย มันแข็งแกร่งเกินไปนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราจะเรียกลูกน้องเรามาเรื่อยๆ <gasps> คูดาวอ่ะ โอ้โหกระเด็น มันแข็งแกร่งเกินไปเลยเนี่ย แต่พี่ดูมันน่าจะเรียกมอนได้ถึง 20 ตัวเนาะ แต่ก็มีชื่อทางขวา พี่คิดว่ามันน่าจะรองรับโหมด multiplayer ด้วย เฮ้ย <laughs> นึกว่าสู้ไม่ได้แล้วนะ สรุปสู้ได้เฉย คิงดอนนี่ล้มลงไปแล้ว จากนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการทำลายฐานของศัตรูซะ ซึ่งกว่าน้องดอนนี่จะวิ่งไปถึงนะ พี่ว่าพี่รับรอเลยได้ไหมเนี่ย พี่ว่าเกมนี้มันก็โอเคนะ มี cooldown ในการเรียก ไม่งั้นเราสุดรวยแล้วเราสแปมตัวรัวๆ มันก็อาจจะโกงกระฐานกันไป อยากรู้จังว่าขอแค่เราเข้าไป 5 ตัวเลยมันตีเป็นเลือด อ้าว มันตีเป็นเลือด เดี๋ยวนะ แล้วทำไมเลือดฐานมันเป็นขีด อ๋อ มันก็เป็นขีดเหมือนกันด้วยว่ะ โอเค ฟาดเข้าไป ทีนี้ตัวเลือกก็จะจบอย่างงดงามนะทุกคน <laughs> แล้วทุกคนก็ตกเหว ทุกครั้งที่เรากำจัด buddy นะ เราจะมีโอกาสน้อยๆที่เราจะได้ตัวมาใช้ และจะได้ join match เข้ามานะ แทนที่จะได้ buddy recruit ตัวนี้เข้ามา โอเค น่าจะไว้ใส่ฐานเราช่วยเป็นลูกน้องออกมาช่วยตบฐานศัตรู โอเค พี่ test เสร็จแล้ว tutorial เรียบร้อย นี่ แล้วก็มี2ตัวนะ มีน้องดอนนี่กับน้องตะบองเพชรไงล่ะ 2ตัวน่ารัก พี่ summon เพิ่มได้ไหม ไม่มีตังค์ ไม่มีตั๋ว ไม่มีอะไรเลย และเกมนี้ก็ไม่มี option ให้ปิดเพลงด้วย และนี่คือเมืองตรงกลาง นั่นเองของเกมนี้โอ้สวยนะ พี่ชอบลานตรงกลางเขาจังเลยอะดูแบบมีต้นไม้เป็นสวนสาธารณะตรงกลางมีน้ำตกแล้วก็มีรถแอปเปิลล่ะ เฮ้ย ไปเลยอะ เฮ้ย
เออ
วิธีสร้างห้องน่ารักดีจัง เวียดแชมป์มาแทนพุทธ <laughs> วุ้ย
ไปนะ
ไปสู่ Timberland Wood โหมดง่าย
Hard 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 เลย
hard พี่น่าจะระเบิดก่อน
Easy ก่อนแล้วกันนะ
easy ก่อนก็ได้ เห็นฐานศัตรูไหม ดูเป็นแบบหน้าเกลี้ยวกล่อดโอเค นี่คือด่าน Timberland Wood มีโลโก้ด่านด้วย
เกรี้ยวกราด
น่ารัก เป็นที่สวด พี่จะทำการปล่อยอะไรออกไปดี ไอตัวนี้เลือดน้อยนะ แล้วทำไมตัวดอกตัวตะบองเพชรมันทุกอย่างมันน้อยหมดเลย แล้วมันยิงไกล ไปเลยตะบองเพชรคุง มันต้องเป็นสายยิงไกลแน่เลยอ่ะ
ไปเลย
เพราะว่าเลือดกับ Attack มันดูน้อยอ่ะ speed ก็น้อยด้วย
ไม่ออกมาสามตัว
<laughs> แสดงว่าพวกเรามีใจตรงกัน เห็นไหมว่ามันจะให้ระวังแค่คนละ5ตัว ในการเรียกออกมา ก็ตามนั้นแหละ 20 คน 20 แบ่ง 20 ตัว
จำนวนคนไม่ใช่เหรอ
แล้วก็หารด้วยจำนวนคน ถ้า4 คนก็คนละ5ตัว
เฮ้ยจริง สิบตัว
พี่ว่าเราต้องการแทงเพิ่มไหม ตัวตะบองเพชรเป็นตัวตีไกลจริงด้วยแฮะ เนี่ยดูน้องดิ น้องพ่น โอ้โห พ่นได้แบบว่าถ้าใครยิงข้างหลังนี้ก็โดน damage ด้วยเนี่ย พี่ว่าแบบนี้สบาย
ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นเดี๋ยวขอสาปแช่งให้เจอด่านหลัง
มีโทเค็นแชร์ด้วยแสดงว่าเราสามารถรวมโทเค็นกับคนอื่นได้ สามารถให้โทเค็นคนอื่นได้ด้วย โอ้โห พี่ก็ว่าอยู่ เนี่ยพี่ซื้อตะบองเพชรเพิ่มได้เลยเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้เล่นหลายคนมันก็โทเค็นขึ้นเร็วอะสิ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ส้มๆ ตาเหลือกด้วย <laughs> เขาเวียแชมป์เหรอ โอ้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 หุย
ก็ นั่นแหละพี่ตัวนั้น
ตัวอะไรอ่ะ เท่จุง
บอส มั้ง
แค่ออกมาครึ่งตัวพี่รู้สึกถึงความเท่ของมัน
แต่ทำไม เฮ้ย
อุ้ยบีเวอร์กล้าม ถือท่อนมาแล้วเขาก็สลายไปแล้ว
อ้าวบีเวอร์เหรอ
แต่มันคือบีเวอร์กล้ามอุ้ยเดี๋ยวมันเอาฐานมันก็มาอู้ฐานมันยิงได้ด้วย
ๆไอตัวสกินเพชรเบต้า จบแหละ
กลิ้งหมดเลย
อู้ ไม่นะ
What กองกำลังของพวกเราถูกทำลายในหนึ่งนัด น้ำตาไหลไม่นะน้องตะบองเพชรน้องจะไม่โซโล่คนเดียวนะน้องน้องจะตัวระเบิดได้ เอ้ยแต่ถึงมันตี 0.38 แต่แบบ มันตี3ครั้งอะ ทำไมเขาไม่บอกแอคแท็กเขียนคูณ3ไปด้วยจะได้รวมๆ แถมตีหมู่ด้วยนะ มา3ตัวก็ตีโดนทั้ง3 ตัวเลย
เราจะไม่ปล่อยตัวนะครับ
ดูดิน้องตะบองเพชรจริงตีแรงนะ
เราก็ไม่ปล่อยตัว
ตี3พิษอะปุดปุดปุดเห็นไหมตีหมู่ด้วย อย่างนี้หาแทงสักตัวแล้วน้องตะบองเพชรรัวๆผ่านสบาย เฮ้ยเมื่อกี้หมีแพนด้าหรืออะไรทำไมเวลามันโดนตีแล้วมันลายมันหายแล้วมันว้าไปข้างหลัง หรือมันมีมอนที่สกัดแนวแทงออกไปได้ ใช้ได้นะไอเดียดี เสียใจด้วยนะกี้ส่งตังซะแบบพี่ตัวตัน5แล้วอะฉะนั้นกี้ต้องเอาไปแล้วล่ะ นะกี้ไปเรียกตัวบ้าง
โอ้โห
ของพี่กี้ส่งตังพี่เยอะจนตัวพี่มันตัน ฉะนั้นพี่ต้องรอตัวพี่แต่ว่ามันยิงแล้วบูมหงายเงิบทุกตัว
ทำไมฝั่งเราไม่มีบ้างอะพี่
ทำไมเราไม่มียิงบีมบ้าง
ฝั่งเรา
หรือว่ามันเป็นแบบไม่มันแค่นั่งยิ้มอ่ะ นั่นดิแล้วมันมีแค่มอนคือคิดสภาพว่ามันมีแค่หน้ายิ้มอ่ะแบบโอ้ฉันโดนตีพุงหันลงไปยิ้ม
เฮ้ยไม่แน่ถ้าฝั่งศัตรูมาหน้าป้อมเรามาอาจจะยิงเลเซอร์จากตาก็ได้นะ
<laughs> น่ากลัวละเริ่มน่ากลัว จากเกมน่ารักกลายเป็นเกม horror เฮ้ย น่ารักตัวนี้ แรคคูนแดงปะ หางเหมือนแรคคูนสีแดงแต่มันเหมือนมี sniper แอบอยู่ในบ้านไงไม่รู้ ทำไมเอาน้องตะบองเพชรมาแทงล่ะน้องตะบองเพชรเลือดน้อยนะเลือดแค่6เองน้องจะไม่ทนแล้วอู้น้องจะสิ้น พี่ว่านี่เป็นโอกาสที่เราได้ทำลายบ้านมันขอเถอะอีกก้อนเดียวเองอะ พ่นเข้าลูกน้องตะบองเพชรปุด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 
แต่
ชนะแล้วจากนั้นก็เลยติงหนึ่งอู้นี่ไงได้แต้มกาชา20แต้มใช้เวลาไปทั้งหมด500ไม่ใช่ใช้เวลาทั้งหมด5นาที 55วิหรือ55นั่นเองในโหมด
500
easy <laughs> นึกสภาพดูทุกคน555 easy 100% เหมือนกำลังไปอย่างไม่ได้ตัวกาชามา20ด้วยนะ ชอบอะ easy เป็นรูปแบบซูม
ไม่
ผมกำลังไป
พึ่งพึ่ง
มีให้สุ่มด้วยมี Legendary 2%ไอตัว
โอ้ย
Legendary มันต้องวิ่งเฉาตายหมดแน่นอน
กาชาอีกแล้วงั้นเลย ไม่ว่าเกมไหนก็เป็นเกมกาชาตลอดเลย
แต่ไม่
ไปเลยดอนนี่คนเรามันต้องมีตัวแทงแล้วอะถ้าเราไม่มีแทงแล้วก็ตะบองเพชรก็จะกระจาย แต่ไม่เป็นไร ต่อให้เราไปตีประตูมันเดี๋ยวไอ้หน้าแดงก็ก้มมาแล้วว่าวัดดีบูม ลงเป็นแพ น้องมีขีด 3ขีดข้างหลังด้วย
มี
แสดงว่าน้องเป็นประชาธิปไตย หู
นะ
บีเวอร์กล้าม
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ล่ำ โคตรล่ำ
ลำ
หายากมากเลยนะ
กล้าม ดูจากกล้ามอกและกล้ามแขนของเขาและท่อนสูงนั้น รู้เลยว่าเขาน่าจะทุบทีเดียว น้องสีฟ้าน่าจะตาหลุดไปเลย <laughs> บีเวอร์คุงน่าทุบไม่แรงมั้ง
ตายตายแต่เว็บ
ตัวทุบทีละ
บอกว่า ดี
1.5 บีเวอร์คุงทุบ บีเวอร์คุงทุบแล้ว10 เฮ้ย บีเวอร์คุง10 damage แรงไปนะเนี่ย โอ้แต่ถ้ามาเยอะๆอย่างงี้พี่ว่าเลขตะบองเพชรอย่างเงี้ยคุ้มนะตะบองเพชรมัน AOE อะ ดูดิเลขขึ้นแบบบึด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 นี่แค่ wave 3นะเนี่ยบีเวอร์คุงก็มาแล้วอะ แล้วไอ้หมีตัวนี้มันถึกถึก โอ้โอ้โอ้ถึงเรา
เฮ้ยพี่แอปเปิล
normal แต่มันจะถึงฐานเราแล้ว ไม่นะปีบอปีบอ
พี่เห็นแอปเปิลตรงนั้นไหมเห็น
โอ
โอ้
แอปเปิลตรง้นั้นไหม
เอ้ยแอปเปิลน่ารักแอปเปิลกำลังเดินมา เอาแค่บีเวอร์ตอนนี้บีเวอร์เอ้ย
แรงมาก
เราชนะบีเวอร์แล้วบีเวอร์มันก็แค่บีเวอร์เท่านั้นแหละมันมีพุ่มหญ้าที่มีหนวดคลานมาด้วยอ๋อมันคือปลาหมึก
ไวมาก
พอมันขึ้นมา มันจะยิง มันยิงไกลไปว่า มันคงไม่ยิงตรงนี้ใช่ไหม มันยิงด้วย เฮ้ย โอ้หงายเงือบ
damage แรงด้วย
มันสาย support มันจะยิงจากด้านหลัง
2.5 โอ้ยน้องตาเหลือก เอ้ยทำไมแอปเปิลมันเต้นก่อน มันโดดอู้12 12เลยหรือ ไม่ไม่ไม่ มันจะทำอีกแล้ว มันทำอีกแล้ว มันทำอีกแล้ว12ตูมหงายเงือบ แอปเปิลมันเก่งไปเปล่า นี่แค่ wave ที่4นะเนี่ย รู้สึกเหมือนจะสิ้นเลย ไม่แอปเปิลมันถึกไปแค่ตัวแอปเปิลตัวเดียวนี่มันจะฆ่าเราได้แล้ว แล้วปลาหมึกนี่ก็ยิงฟรีจังเลย หน้ายิ้มต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ไม่งั้นพวกเราระเบิดกันหมดแน่เลย โอ้แอปเปิลมันตีเลย <laughs> มันตีทีละ12อ่ะ แล้วเราตีทีละ 0.38 เลื่อนลดแล้วเลื่อนลดแล้ว พี่ว่าโพลเลอร์ถึง1ก้อน
ผมจะรอ
มันต้องหันลงไปยิงบีมแล้วล่ะ ยิง ยังไง
อ้าบีเวอร์
ผมจะยืนรอสมน้ำหน้า
ไม่ต้องมาแล้ว
โหโอ้โห
บอกว่าเราแพ้แน่
เกมนี้มันเข้าใจเขาว่า normal หรือเปล่า โอ้บีเวอร์มาอีกตัวหนึ่ง
ให้พวกเจ้านั้นมาได้ไกลเกินไปในโหมด easy
บีเวอร์ ครึ่งหลอดแล้วบีเวอร์โอ้ยออกมาหนึ่งวีหงายเงิบเลยน้องเราจะตาย ไปเร็วดอนนี่นายต้องช่วยชีวิตฐานนี้ไว้ให้ได้ โอ้ยหงายในหนึ่งวิโอ้โอ้ เฮ้ยน้องตาเหลือกเวอร์ชันบิ๊กบึ้มโอ้ยน้องก็ตาเหลือกเลยในนัดเดียว เยอะไป จะบึ้มเยวต
เออู
มของเราเห็นมันจะพ่นอะไรบ้างเลย อุ้ยพี่ได้อะไรเนี่ย ตัวดอนนี่
มา
14แล้วก็ดอนนี่อีก 55คืออะไรเอ้ยได้ตัวซ้ำก็ได้ตัวกาชาทีนะ
ก็ยัง
และนี่ก็คือเกม Battle Buddy นั่นเอง ซึ่งถ้าทุกคนชอบเล่นแนว Line Ranger เลย พี่เชื่อว่าทุกคนสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างมีความสุข แต่พี่ก็กำลังคิดว่ามัน normal ตรงไหนนี้ <laughs> มันยากมากเลยจนพี่รู้สึกว่าเราก็ควรจะ ฟาร์มตัวดีๆไปก่อนนะ พี่เห็นว่ามันอัปเกรดมอนไม่ได้นะ ฉะนั้นเราต้องล่ามอนดีๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ summon เอาเนาะ ขอบคุณที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณที่คอยดูจนจบด้วยนะ
ก่อนปิดคลิป
บ๊ายบาย
กดไปที่ซัมมอน
นี่มัน rate เดียวกับไอเกมนั้นเลยนี่นะ All Star 8% กับ 2% เนี่ย พี่รับไม่ได้
ตูมหรือเปล่า
โอ้ นี่ไงเด็กแก้ผ้าใส่ฟักทองนั่นเอง ไม่ถ้ามองจากมุมนี้มันเป็นเด็กก้านยาวมาก โอเค <laughs> งั้นจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ นี่คือหน้ากาชาของเกมนั่นเองนะจ๊ะโอ้โห